สวัสดีครับ SunitJo นะครับ ตอนนี้ SunitJo พามาชม แมงป่องนะฮะ Scorpion Scorpion this is Scorpion เอ่อเป็นแมงป่อง Black Scorpion นะครับ ตัวดำๆนะครับ เขาจะมี กล้ามคล้ายๆปูนะครับ กล้ามใหญ่นะครับ ไว้สำหรับหนีบ สำหรับหนีบหรือว่าต่อสู้ ใช้เพื่อต่อสู้ป้องกันตัว ใช้หนีบอาหารเข้าปากนะฮะ และ แน่นอนที่สุดครับก็จะมีหางนะครับ ซึ่งเป็นอาวุธร้ายแรงประจำกายของเขานะครับ คือจะเอาไว้ทิ่มศัตรูที่เข้ามารุกรานเขา หรือว่า เพื่อล่าอาหารนะครับ เขาจะเอาเหล็ก ในนะเขาเรียกเหล็กในนะครับ ตรงด้านหลังนะที่งอนๆแหลมๆนะครับ ทิ่ม ไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างฮะที่ว่าเขามารุกรานเขาหรือว่าจะเป็นศัตรูนะครับ ทิ่มแล้วก็ อ่าถ้าเป็นสัตว์ก็ สัตว์ตัวเล็กก็จะโดนพิษแล้วก็จะดิ้นแล้วก็จะตายในที่สุดแล้วเขาจะเอามากินเป็นอาหารนะครับ แมงป่องประเภทนี้ เกือบทุกประเภทครับ จะ กินเนื้อเป็นอาหารนะครับ คือจะ กินของสดนะฮะ ของสดของซากเน่าๆเปื่อยๆพวกนี้ครับเขาจะกิน เป็นอาหารนะฮะนี่ครับ พอดีเอ่อ คนงานนะครับเขาไป เอ่อ ย้ายของนะครับย้ายของแล้วก็ ไปเจออยู่ใต้ตู้ใต้เตียงพวกนี้ครับก็คือเป็น เอ่อ บ้านเก่านะบ้านเก่า ก็ไม่มีใครอยู่นะก็เจ้าพวกนี้ก็เลยไปอาศัยอยู่นะฮะนี่ครับ มีสามตัวนะอีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าตายหรือยังนะ ตัวใหญ่มาก ถ้าทางอีสานก็เรียกแมงเงาไม่แน่ใจนะเขาเรียกแมงเงาแมงอะไรพวกนี้นะครับแมงงอดแมงเงาอะไรพวกนี้นะแต่ว่าทาง เอ่อ ทางภาคกลางภาคใต้นี่เขาเรียกแมงป่องแมงป่องช้างพวกนี้ครับถ้าใครทราบ แน่ชัดก็คอมเมนต์ได้นะครับ เขียนเข้ามาในคอมเมนต์ของ Channel SunitJo Travel Channel YouTube นะครับนี่ครับให้ชมกันสดๆนะครับ พอดีใส่ในกระมังที่มันลื่นๆนะเขาพยายามจะเดินแต่ มันไม่ไปครับเพราะมันลื่นนะ โอ้จะสองตัว ออกมาครับตัว เฮ้ยเฮ้ย มันกิน นี่ดูดูนะครับ เลี้ยวหางนะฮะ หางจะเตรียม นี่ครับ นี่ครับหางชูแล้วหางชูแล้ว เฮ้ย หมาจะกินนะครับ นี่ครับเตรียมสู้นะครับมันเตรียมจะสู้นะฮะเฮ้ย โอเคนะครับ SunitJo ครับ แมงป่องช้างครับ